เบิ่ง สามชั้นแบบ เบิ่ง เออ ฉ่ำมาก จิ้ม สวัสดีจ้า ช่องนู๋เอ๋ Channel พี่น้อง พามากินพะโล้หมูสามชั้นฉ่ำมาก พี่น้องจ้า เบิ้งชิ้นใหญ่ๆเลยจ้า ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง โอ้ย พี่น้องจ้า ข้าวสวยหอมมะลิ คืออยากพี่น้อง เห็นเขาเจ้ากินแบบว่า มันน่ากินมาก ไปเลยนะ ไก่เอ้ย อย่ากวน น้ำพะโล้นี่แบบ ไม่ต้องสืบพี่น้อง แซ่บมาก ใส่ผงพะโล้ไปหนึ่งซอง แล้วก็ใส่ซีอิ๊วหวาน เบิ้ง ความฉ่ำ ตอนนี้ก็ได้ เบิ้ง โอ้ ฮ้อน โอ้ย ชิวชิวชิว จะกวน น้องเบิ้ง คือฮ้อนแท้ เบิ้ง แก้เลี่ยน ฟินอ่ะ พี่น้องเบิ้ง สามชั้นแบบ เบิ้ง เออ ฉ่ำมาก เอ้า อย่าเลื่อน อย่าเลื่อน อื้อหือ ไม่ สิเลื่อนอีหยังกระดอกกระเดียแท้เดี๋ยวนี้ อื้อหือ โอ้ย นายไก่พี่น้อง เบิ่งความฉ่ำ น้ำจิ้ม อื้อหือ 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 ฉ่ำมาก เข้าไปนะ เอ๊ะ เอ๊ะ จิก อื้อหือ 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 แบบ ว่าอิ่มแปะพี่น้อง เดี๋ยวอิ่มเลยเด้อจ้า ท้ายคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์หน่อยเด้อจ้า สวัสดีค่ะ